ขายลูกชิ้นนึ่งนะครับจำเป็นจะต้องมีถ่านไว้สำหรับใส่ในเตานะครับ วันนี้นะครับใช้เตาอบ นะครับใช้เตาอบ ถ่านนี้จะเป็นถ่านไม้จะบกนะครับถ่านไม้จะบกนะครับตอนนี้ใช้ไฟ ล่อหน้าเตานะครับแล้วก็ให้ไหม้ไปด้านนู้นนะครับ ก่อนที่จะปิดด้านบนนะครับที่ทำแบบนี้ก็เพราะต้องการให้เขา ติดไวขึ้นนะครับ ก็เลยต้องเปิด หลังเตาด้านบนด้วยนะครับ เพื่อให้เขาติดไวขึ้นนะครับก่อนที่จะ ปิด หน้าเตานะครับลดไฟ ให้เหลือช่อง ประมาณ1ปล้องเหล็กนี้นะครับ เหล็กหน้า รู้สึกว่าจะ2 2 คูณ 2นะครับ2หรือ4 4คูณ4นะครับ4คูณ4นิ้วหรือเปล่าประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มด้านในเริ่มติดแล้วนะครับด้านในเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวพอให้เขาไหม้สักหน่อยก็จะทำการ ใช้นู่นครับ แผ่นปิดแล้วก็ใช้ดินทราย นะครับดินทรายกลบด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้ ควันหรือว่าไม่ให้ไฟนะครับที่เราเห็นอยู่นะฮะ มันเล็ดลอดออกมานะครับก็ให้ควันนะครับไปออกที่ปล่องควันด้านนู้นนะครับ ตัวนี้จะได้ในเรื่องของถ่านที่มีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ ไหม้ได้หมดจดนะครับเพราะว่าในอุณหภูมิหรือว่าในองศาของเขาที่อยู่ด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับ800ถึง 1,200 องศาเลยนะครับนะฮะเวลาเขาอบนะครับ นะตัวนี้จะเป็นถ่านไม้ที่บริสุทธิ์นะครับ น่าใช้นะครับน่าใช้นะครับ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าใครที่จะต้องการเก็บน้ำส้มควันไม้ก็สามารถที่จะเก็บได้จากปล่องด้านนู้นนะครับเมื่อ เจ้าตัวควันบ้านะครับ พุ่งออกได้สักประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับจากนั้นจะเป็นควันปกติแล้วเราค่อยเริ่มทำการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะปิดตัวหลังเตานะครับ เพราะว่าไฟเริ่มโหมแล้ว นะครับจะปิดหลังเตานะครับใช้ดินกลบนะครับแล้วก็ให้ควันเขาออกทางปล่องควันด้านหลังนู้นนะครับแล้วถึงจะเริ่มทำการใส่ ท่อ ใยหินตัวนี้ลงไป นะครับจากนั้นก็ทำการ กลบดินด้านหน้านะครับแล้วก็เอา เจ้าตัวแท่งเหล็กตัวนี้นะครับสวมไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อลด ปล่องหน้าเตานะครับให้เล็กลงนะครับ ให้เขาไหม้ได้ ละเอียดหมดจดการเผาแบบนี้นะครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับ อยู่ประมาณถ้าเราเปิดหน้าเตาใหญ่หน่อยก็อยู่ประมาณสัก4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะครับว่า เจ้าเตาก็แค่หนึ่ง ถังสีก็คือถัง200ลิตรเนี่ยนะฮะถังเดียวเท่านั้นเองนะครับ นะจะไหม้ไวมากนะครับขึ้นอยู่ที่เราเปิด หน้าเตานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่า ดูนิดนึงว่าเวลาเราเปิดหน้าเตานะครับ ถ้าเราจุดในช่วงเย็นเนี่ย ประมาณ 5-6 ทุ่มนะครับนี่ต้องมาดูแล้วครับ นะฮะ ถึงเวลาปิดนะครับควันใสๆขึ้นนะครับก็ต้องทำการปิดนะครับ นะฮะปิดเตานะครับก็คือดับเตานั่นแหละนะครับก็คือใช้ ตัว ผ้านะครับห่อทรายนะครับชุบน้ำแล้วก็ไปปิดที่ปากปล่องด้านบนนู่นนะครับปากปล่องท่อควันแล้วก็ด้านหน้านี้ก็เอา ดินมากลบปิดนะครับ เขาก็จะ ดับสนิทของเขาเองนะครับใช้เวลาในการดับ ประมาณ1วันครึ่งนะครับ1วันครึ่งแต่ถ้าใครต้องการอยากจะได้ถ่านไวสักหน่อยนะครับก็สามารถเอาน้ำใส่ฝักบัวนะครับมาราดบริเวณด้านบนได้นะครับราดบริเวณด้านบนนะครับเพื่อลดอุณหภูมิให้เขา ได้เก็บไวขึ้นนะครับตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1วันนะครับก็สามารถที่จะ เปิดเตาเก็บถ่านได้แล้วนะครับ เอามาให้ชมนะครับประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับหรือว่ามาดูตัวอย่างการเผาถ่านแบบนี้ได้ที่ศูนย์เรียนรู้นะครับ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยนะครับ พี่ป้อมนะครับหรือว่าลุงป้อมนะครับจะอยู่ที่สวนนะครับรอให้คำแนะนำนะครับ เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ